คลิปนี้บอก 3 วิธี เริ่มต้นออนไลน์ทำไง ไปดูเลย ข้อแรกนะคะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ติ๊ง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 สร้างตัวตนยังไงคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด ทำโพสต์ทำคลิปลง YouTube นะคะ โพสต์ใน Facebook เป็นต้นค่ะ ข้อ 2 เชื่อว่าฉันสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ ติ๊ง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 จะมีบางคนนะคะ มีเสียงเล็กๆในหัวว่า เฮ้ย ฉันจะทำได้เหรอ เฮ้ย คนนั้นเขาก็ทำกันเยอะแยะแล้วนะ เราจะทำได้ไหม ตัดสิ่งนั้นออกจากหัวค่ะ แล้วเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ ข้อ 3 ทำคลิป สร้างตัวตนอย่างต่อเนื่องค่ะ การที่เราทำอะไรสักอย่างนะคะ ก็คือทำต่อเนื่องคนก็จะเชื่อถือและไว้ใจ กลายมาเป็นการสร้างตัวตนของคุณนะคะ ลงมือทำทุกๆวันนะคะ แล้วคุณจะเห็นผลนะคะในโลกออนไลน์นี้ค่ะ ได้ผลยังไง เริ่มต้นยังไงแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ที่ใต้โพสต์นี้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย